มาเข้าโรงเรียนอยู่นี่บ่ครับ บอกดังๆครับ
เก้าเลยกะ
อ๋อบักลาอยู่ปอใดลูก
คือเรานี่
ฮะ
คุยกันนี่
พูดดังๆ
เออได้ดิ
<laughs> ขึ้นไปทำไมล่ะลูก เดี๋ยวจะตกนั่นน่ะ ไอ้ตก <laughs> แล้วหนูอยู่ปอไหนลูก
อยู่อยู่ห้องตรงนั้น อยู่ปอตรงนั้นเนี่ยอยู่ปอกับเพื่อนผมคนเนี่ย
อยู่ อ๋อปออนุบาลเหรอลูก
อยู่ปอตรงนั้นน่ะ
อ๋อ อ๋อ อยู่อนุบาล แล้วหนูเล่นอะไรกันเนี่ย เหงื่อไหลใครย้อยเล่นอะไรกันลูก
ง่ายมากเลย
กำลังลงคลิปอยู่ อันนี้คุณเดชใช่ไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับไอ สวัสดีครับพี่น้องก่อน โอ้โห ขึ้นสูงจังลูก ระวังตกนะ เด็กๆ <laughs> อันนี้คุณเดชเหรอ ชื่ออะไรครับบอกบอกพี่น้องเลย
ผม ผมชื่อปหนึ่งครับ
ชื่อปหนึ่ง และนี้ชื่ออะไรครับ บอกเขาดิ คุณเดช ชื่อคุณเดชเหรอครับ มีแต่เด็กๆ เด็กๆ น่ารักทั้งนั้นเลย เด็กๆ <laughs> ระวังตกนะลูก ขึ้นต้นไม้ดูดิ แสดงว่าอยู่อนุบาลใช่ไหม หนูอยู่อนุบาลใช่ไหมลูก อ๋อ อยู่อนุบาล อยู่ห้องเดียวกันเหรอครับ อ๋อ คนนี้ก็ห้องเดียวกัน
น้องน้องคนนั้นร้องไห้และตีและตีเพื่อนด้วย
หรอ แล้วเขาร้องไห้ทำไมล่ะลูก
คนนั้นนั่นไง
เออ แล้วเขาร้องไห้ทำไม
แล้วเขาร้องไห้แล้วก็ทุบเรา
ไม่บอกครูเหรอลูก <laughs> เด็กๆเล่นกันค่ะ <laughs> มาเล่นกับเด็กๆ ยายน้อยมาเล่นกับเด็กๆ ยายน้อยไม่รู้จะทำอะไร อืม แล้วทำไมหนูเล่นจนเหงื่อไหลเลยลูก หันหน้ามาสิ ตัวเล็ก ทำไมเล่นจนเหงื่อไหลใครย้อยล่ะลูก เดี๋ยวก็ได้เข้าโรงเรียนแล้ว อืม เอาไปวิ่งตีเพื่อนอีกแล้ว <laughs> เอา แล้วลูกใครเนี่ย เขาวิ่งตีเพื่อนอีกแล้ว แล้วพูดกับหนูไปเล่นอย่างนี้หนูไม่กลัวตกเหรอลูก ฮะ ไม่กลัวตกเหรอ กลัวตกไหม กลัวตกต้นไม้ไหม
ตอนเด็กผมอยู่ท้องแม่มีแม่
หรอ ระวังตกนะลูก โอเค ยายหน่อยลองชิมมือเกาเด้อค่ะเด้อ พอดีมาเล่นกับเด็กหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายสิ บ๊ายบาย บ๊ายบายผู้ชมเด้สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ